การเมืองไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของอภิสิทธิ์กำลังเปิดฉากประชุมสำคัญเพื่อถกเถียงทิศทางประเทศที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่ที่น่าสนใจคือการเชิญผู้เชี่ยวชาญระดับชาติมาถกเถียงในวันที่ 28 ตุลาคมนี้และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่ อ่านต่อเพื่อค้นหาความลึกซึ้งในเรื่องนี้ ในโลกการเมืองที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้นำทีมกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เข้าสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมตามประเพณีก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการบริหารเพื่อกำหนดแผนงานและแนวทางปฏิบัติงานของพรรคในอนาคต นายอภิสิทธิ์ได้เปิดเผยก่อนเริ่มประชุมว่าวันนี้มีหลายประเด็นสำคัญที่ต้องหารือกันแต่เวลาจำกัดมากทำให้ทุกการสนทนาต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดและที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือในช่วงหนึ่งของการประชุมเขาได้ประกาศข่าวใหญ่ตนได้ติดต่อผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่านซึ่งจะมาเจอกับสมาชิกพรรคในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เวลา 9:30 น.ณ สถานที่จัดงานโดยขณะนี้มีผู้ตอบรับแล้วได้แก่นายสุวิทย์ เมษินทรีย์อดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายบรรยง พงษ์พานิช ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินคินภัทรแอร์ และนางสาวจรีพร จารุกร รองประธานกรรมการกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนซึ่งทั้ง3ท่านนี้เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและสังคมไทย การเชิญเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อธิบายว่าทั้ง3ท่านได้ตอบรับแล้วและผมเชื่อมั่นว่าจะมีข้อมูลและมุมมองมากมายที่จะแบ่งปันในวันนั้นเพื่อเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนและนี่คือจุดที่ทำให้การประชุมครั้งนี้แตกต่างมันไม่ใช่แค่การพูดคุยภายในแต่เป็นการเปิดประตูให้รับฟังเสียงจากภายนอกเพื่อสร้างความสมดุลและมุมมองใหม่ๆในขณะที่หลายพรรคการเมืองมักเน้นแต่ภายในพรรคประชาธิปัตย์พยายามแสดงให้สังคมเห็นสองสิ่งสำคัญ ภารกิจหลักของพรรคการเมืองคือการมุ่งเน้นปัญหาประเทศชาติและบ้านเมือง แต่ปัจจุบันเรามักได้ยินพรรคต่างๆพูดถึงภาพรวมของประเทศน้อยมาก ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญทั้ง3นี้ซึ่งเป็นคนที่ได้รับความเชื่อถือและมั่นใจจากสังคมจะมาอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันของไทยว่ากำลังเดินหน้าไปในทิศทางใดและอาจมีคำแนะนำที่ช่วยให้ประเทศก้าวหน้าเช่นการปรับนโยบายเศรษฐกิจเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่หรือการแก้ไขปัญหาสังคมที่กำลังเผชิญอยู่ ในวันที่ 28 ตุลาคมพวกเขาไม่ได้ต้องการแสดงวิสัยทัศน์ของพรรคเองแต่ต้องการให้เห็นว่าผู้นำทางการเมืองควรฟังเสียงของประชาชนและผู้เชี่ยวชาญภายนอกไม่ใช่แค่บอกว่ากำลังทำอยู่แล้วหรือรู้อยู่แล้วแต่ให้คนภายนอกสะท้อนภาพจริงผ่านบุคคลที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำทางความคิดสังคมซึ่งอาจทำให้เกิดการถกเถียงว่าการฟังเสียงจากผู้มีอำนาจเศรษฐกิจอย่างนายบรรยงหรือนางสาวจรีพรจะนำไปสู่การเมืองที่เอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่มหรือไม่แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจมันเปิดโอกาสให้เห็นว่าการเมืองไทยอาจต้องผอสอ ผสานระหว่างความคิดทางการเมืองและความรู้จากภาคธุรกิจเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง แต่การตัดสินใจเชิญเหล่านี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงได้ หลายคนอาจสงสัยว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะนำเสนอมุมมองที่เป็นกลางหรือถูกชี้นำโดยความสนใจส่วนตัว และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การประชุมเช่นนี้จะช่วยลดความขัดแย้งทางการเมืองหรือเพิ่มความซับซ้อนขึ้น เราขอเชิญคุณผู้อ่านมาแสดงความคิดเห็น คุณเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่ มันจะช่วยให้พรรคประชาธิปัตย์ก้าวหน้าหรืออาจนำไปสู่การถกเถียงที่ไม่จบสิ้น แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อร่วมสร้างการอภิปรายที่สร้างสรรค์